สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสะพรึงเบลล่าจัดเต็มแปลงโฉมต้อนรับฮัลโลวีนลุคนี้เฮียเวียมีจึ้งเป็นสีสันทุกปีจะได้เห็นผู้คนทั่วโลกรวมถึงเมืองไทยแปลงโฉมแบบจัดหนักจัดเต็มต้อนรับวันปล่อยผีหรือวันฮัลโลวีนเช่นเดียวกับนางเอกสาวสวยเบลล่ารานีแคมเปญที่ปีนี้เธอบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้แต่งจัดเต็มในวันฮัลโลวีนโดยงานนี้สาวเบลล่ามาในลุคเมดูซ่าที่สวยสะพรึงจึ้งตาแตกพร้อมระบุว่า Happy Halloween Day ค่ะเบลล่ามาแล้วกับการแต่งฮัลโลวีนครั้งแรกเบื้องหลังรูปสวยๆจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเซอร์ไพรส์มากด้วยจะบ้าตุยงานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันละครับมีเซอร์ไพรส์อะไรว่าแต่ลุคนี้หวานใจเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศเห็นหรือยังนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ